วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ครับ ตรงไหน
เห็นหรือเปล่า เปิด
อ่ะตรงนี้
ปฏิทินคริสต์มาสจ้ะทุกคน
ตรงนี้
อืม ได้อะไร พี่เยิม เปปเปอร์คอกแก
Pepparkaka, tre, ดาว snowman
<laughs> ประมาณนี้จ้า นี่นี่ <laughs> เอ้า
Det är samma sak.
ดูมาดูของแม่ที่จะถูกหรือเปล่าดิลอตเตอรี่นี่
ครับ
ลอตโต้นี่เฮ้ อือหือวันไหนที่ยี่สิบสามเนี่ยยี่สิบสามเนี่ย <laughs> อันนี้
อืม
เออ โอ้ยได้ย่างละลูปย่างละลูปพี่น้องเอ้ย คือดอก
Please.
นั่นไง
อะไรของมึงนี่
เอ้ย ได้ย่างละลูปย่างละลูปแล้วมันจะถูกไหมนี่เหลืออีกหนึ่งวันน่ะเอานี่ อันนี้เหลืออีกหนึ่งวันนี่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 วันที่ยี่สิบสี่ นี่ เหลืออันนี้เอง
ครับ
แล้วมันจะได้ไหมล่ะแม่เอ้ยตั้งยี่สิบสี่วัน มาอย่างละสองรูปเห็นไหม
อืม
ได้อย่างละสองโอ้นี่ก็ได้สองเห็นไหม นี่ได้สองนี่
Oh my god.
เฮ้ยคือดอกทุกคนนั่นแหละรุ่นมืออื่นอีกมือนึง
คือดอก สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี วันนี้พอไปซื้ออาหารไทย มีสองถุงครับ โอเค จะรีวิว
พูด รีวิวรีวิวอาหารไทยพูดไทยนะ
ครับ
เออ
โอเค ต้นหอม
อืม
หอมอิหลี
โลหอมอีหลีเลยบอก
อืม อันนี้เป็นใบโหระพา อันนี้เป็นใบกระเพรา นี่เป็น คะน้า
มันชื่อว่าอะไรนะ
คะน้า
คะน้าเหรอ
คะน้า
อืม
โอเคแล้วก็มีผักบุ้งสองแพ็ค
ใครชอบกินผักบุ้ง
แมทธิวอิลี
อืม
มีเส้นขนมจีนสองแพ็ค
อืม
เซฟอิลี มี พะเนงเพสสองแพ็ค มีพริกสดใช่ไหม
พริกสดแดงครับ
ครับพริกสดแดง อันนี้ชื่อเอ่อ ยศ
ชื่ออะไรเอ้า
กระชาย
เออ บอกทุกคนสิมาบอกแม่ได้ไง
yes กระชาย
อืม
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บ
อืม
สองแพ็ค โอ้ ถั่วงอก
อืม
หนึ่งแพ็ค big pack แล้วก็กระชายสองแพ็ค
อืม กระชายสองแพ็คเลยเหรอ
ครับ
อืม
ถุงนมสอง
ถุงนัมเบอร์สอง
อ๋อหนักมากเลย
เออ
นี่เป็น ซอสซี ซอสสีฟ้า
สีฟ้าหรือสีอะไรเนี่ยตัวเองโอ้โห
สีเขียวอ๋อซอสสีเขียว
ซอสปรุงรสครับ
ปรุงรสครับ
อืม เสร็จเลย
ตะไคร้
โอ้
อ๋อ
พูดใหม่
ตะไคร้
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 อืม
โอเค ว่าอันนี้เป็นอะไรนี่เป็นเส้นด้วย
ใช่เส้น
เส้นใหญ่
ใช่
โอ้
โอ้เก่ง
โอ้
<laughs> เส้นใหญ่เอ่อเส้นใหญ่สดนะจ๊ะทุกคน
Är det det vi spiser tillก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ใช่
เส้นใหญ่ fresh
โอ้อันนี้เป็นอะไร
นั่นน่ะสิ
โอ้ coconut sugar
อ่าภาษาไทย
ผักเอ่อ เอ่อ น้ำตาลพร้าว
น้ำตาล ถูกแล้วแต่ว่าต้องมีมะพร้าวด้วยครับอืมอืม
อ๋อโอเค โอ้แม่คิวเก่งมากเลย
เก่งเลยเหรอ
ครับ
อืม
อ๋อมีเส้นใหญ่
อืม
สองแพ็ค
อืม
ทามารีน อืมชื่ออะไร
อ่าฮะชื่ออะไรด่ะน้ำน้ำ
ไม่ที่ไม่รู้ น้ำ
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ใช่น้ำมะขามก็ได้
โอ้ไม่ทำไมรู้เลย
รู้สิแต่ตัวเองจำไม่ได้ใช่
หมูยอ ใช่ไหม
ใช่เปล่า
คิดว่า
หมูเออหมูยอ
yes
เออก็เก่งแล้วนี่
อ๋อนี่ชื่ออะไรอีหลี อันนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่
แต่ว่าไม่ทำไมเอา
ใช่แมทธิวไม่ชอบแต่แม่ชอบ
ชื่ออะไรครับ
ตั้งฉาย
ตั้งชัยอืม
อืมให้ทุกคนดูโอ้ ได้หลายบ่
หลายๆอีหลี
ได้หลายอีหลีเลยบ่
ครับวู้สองถุงหมดแล้ว
อันนี้อันนี้อ่า เดี๋ยวจะผัดไฟแดงให้แมทธิวกินกับข้าวต้ม ผักบุ้ง ใครชอบอะข้าวต้มผักบุ้ง
เมทิว
อืม อันนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำผัดซีอิ๊วให้
คณะ
หนุ่มๆคะน้า
ค่ะ
เออให้หนุ่มๆกินจ้ะทุกคน อันนี้ก็แพ็คละครึ่งกิโลจ้ะเห็นป้าปาวานะ แพ็คละครึ่งกิโลแพงจ้ะหกสิบแปดโครนแต่ก็โดนๆกินเทื่อบ่เป็นหยังจ้ะ อันนี้ก็เป็น อ่าของที่ซื้อมา ก่อนที่เขาสิปิดอ่าคริสต์มาสเนาะจ้ะร้านเอเชียเพิ่นสิปิดคริสต์มาสเนาะจ้ะ ก็เลยได้ไปเอาของนี่มาเนาะจ้ะทุกคนจ๋าหั่นละ โอ้เก่งครับขอบคุณมากนะ
ผมครับ
อืม มาชุกุด
อืมผมครับสวัสดีครับบ๊ายบายแมทธิวเสร็จแล้วครับ
โอ้โหช่วยเก็บไหมนี่
ช่วย
เหรอ
ครับ
เก็บให้แม่บอก
ครับ ผักใส่ถุงใช่ไหม
ผักใส่ถุงครับเก็บของแห้งก่อนครับลูกเก็บของแห้งก่อน เก่งเนาะช่วยรีวิวแล้วช่วยเก็บด้วย
เก่งดี
เก่งอีหลีเด้อ
เสร็จลองกินก่อน อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
วางไว้เดี๋ยวแม่ไปจัดครับลูกวางไว้
เส้นกล้วยจับ
อันนั้นใส่ตู้เย็นให้แม่
อันนี้
อืม
โอเคอีหลี
น้ำมะขามไม่ต้องน้ำมะขามไว้ข้างล่าง
อันนี้แค่แค่เหล็กเขาไป
อบเปอร์โพเอก
ค่ะ
อืม
ทำมาริงจะอยู่กับซอสฟักเขียว
ใช่
เราก็ใส่นี่ไป อีหลีบ่ <laughs> ไม่ใช่ฟรีใช่ไหม
ครับ
ครับ ใส่กับหมูบ่
น้ำตาลเอาไปไว้ตรงเออ นั่นแหละสัมมาแมนหนุดแล้วสัม นะหนุดแล้วแน่ละ ถ้าพูซะ Sätta samman påsar bägge två.
ผักบุ้งแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีบ่
ครับ
มันแพงอีหลีน้ำเด้อ
ทำไมต้องแพงอีหลี
มันแพงอีหลีเด้อ
อืมต้นหอมหอมอีหลี
ต้นหอมหอมอีหลี
ครับ
อืม คะน้าไปวางนู่นเดี๋ยวแม่ก็ใช้แล้ว แล้วก็เพสเนี่ยเอาไปใส่ไว้ครับ
ใส่ไว้กับหมึกแล้ว
วางไว้ข้างบนนั่นแหละครับ เพสเอาไว้ในในเอ่อในสกอปสกูป Sånn lägger på lägger där okej. Kommer
Yay!
hämta här och sätta på kylskåp. Kylskåp är nära. Du kan sätta i. Knyta först, knyta påse. ต้องหัดทำครับลูก ได้ช่วยแม่ได้ ช่วยตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่ช่วยแม่หรอก ช่วยตัวเองให้รู้ว่าจะต้องทำยังไง
ครับ
ดีไหมครับ
ดีครับ
โอเคแล้วครับ ใส่ลงไปครับ
På det plats?
På four plus Jeg er sikker på Og ikke presse så hårdt da. โอเคda og vaske deg hendene. อืมล้างมือครับ ถ้าลิตรซบอ่ะ
ไม่
เราเอานั่นก็ได้อืม ขอบคุณนะ
ครับ
อืม